สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะตอนนี้เฮากำลังเดินทางออกนอกบ้านเขาจะสินี่ได้นี่ อัน สิไปยกสะดุ้งค่ะพี่น้องบัดที่นี่ก็เลยมาพอก ข้างทางค่ะพี่น้องเบิ่งเหตุการณ์เป็นจังไดนะคะตอนนี้รถเคียนกำลัง โอ้รถสิบล้อพี่น้อง สดสดร้อนๆเลยค่ะพี่น้อง
ไม่ใส่บอกให้เรานะ
เขตอ่าถนน อุดรขอนแก่นนะคะ
ครับมาเลย
โอ้โอ้โอ้
ข้ามเลยมาเลย
ป้าพี่น้องมึงดู
ใช้ละรถ
รถ ก็จะเอารถไปแล้วมั้ง ตอนนี้เฮากำลังสิไปยกสะดุ้งค่ะพี่น้องเด้อไปพ่ออ่าสะดุ้งแล้วเฮาจังสิทายพี่น้องมาอีกนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้เฮาสิมื้อนี้พ่อค้าบ่อยู่นะคะเฮาสิมาลอยลอยปั้นน้ำปั้นพ่อค้านะคะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนู นมปั่นค่ะพี่น้อง ไผหวานบ่อยู่เนาะ ขายได้จักแก้วแล้วสี่แล้ว สี่แก้วแล้วพี่น้อง <laughs> พ่อค้าบ่อยู่ เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดขั้นตอนเลยค่ะ เฮ็ดแบบขี้เดาเด้อพี่น้องอันนี้คือเฮ็ดกินนะคะบ่ได้เฮ็ดขายเด้อ ลงเข้าไปค่ะ แล้วก็ ใส่น้ำแข็ง แล้วก็ยังอีกแล้วบัดนี้ เดี๋ยวเด้อ นม เขาเฮ็ดกินเองค่ะพี่น้องเขาบ่ได้ขายเขาบ่ต้องกวงเขาบ่ต้องตวง น้ำเชื่อม แล้วก็ ขออย่างนี้ ปั่นด้วยค่ะ มันค่ะพี่น้อง อร่อย ใส่วุ้นลงไปค่ะ ว่าเขาหอดแก้ว นี่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ หวาน ได้แล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ลักปั้นเอาเอง แบบนี้ หอมก กลมกล่อม เขาขับไป เขาขับไปตลาดอยู่ค่ะ เอามานอนเฝ้าร้านให้เขา เพื่ออยากสั่งนะคะสั่งมาได้นะคะพี่น้องแก้วละสามสิบห้าบาทนะคะตอนนี้เขามีโปรโมชั่นโอ้หมดแล้วเพราะว่า เขาเอเป็นสิ้นเดือน เขาเก็บบัตรอ่าผู้ใดซื้อเขาสิแจกบัตรบัตรฟรีค่ะครบห้าแก้วฟรีแก้วหนึ่งพนาโอ้ยดีให้ ปั่นสามสิบห้าไม่ปั่นสามสิบค่ะมีหลายยี่ห้อ เบื่อไก่ทางไปไก่ทางมากอะแวะอุดหนุนได้ด้วยค่ะพี่น้องมีหอดหมูกระทะนะคะ เมื่อใดเก็บบ่มีเวียกเกกสิมาสิงสถิตอยู่นี่แหละค่ะพี่น้อง มาเล่นน้ำนองนะคะ กินแล้วก็ข้าแก้ว พี่น้องคะรถงอแงอีกแล้วค่ะ แบตเตอรี่หมด ถึงบ่ล่ะ โอ้ยบักยาวนึงก็นับว่าถึง แม่งปอกับว่าตายเส้นรถลงลง บ่ได้ล้างจักเทียรถก็ได้ ตายมึงดู รอจักหน่อยเตี๋ย คือดีๆมันก็เป็นแหม ทั้งๆที่บ่ได้เปิดสวิตช์ไว้เลย สงสัยมันจะออกงวดนี้
อย่างเครื่องเลยนี่เลย
มีแต่ขี่เป็นเนาะสมบ่เป็น
เออเขาก็เปลี่ยนเนี่ย
เปลี่ยนในแบตนั่นบ่
มาบ้างนี่ละอยู่ดีดับ ดับแล้วมันก็อีแอะเลยไหม
ยังว่าแต่เปลี่ยนแหมแบตแหมมันสิมา เป็นอีหยัง บ่เคยเป็นเลย
ผมก็เปลี่ยนมามันออกอหย่าง สองเก้าหรืออหย่างนี่นะไม่ได้ซื้อซ้ำ
ตาดเบิ่งดู เด ติดแล้ว ติดแล้วพี่น้อง สภาพรถมึงก็ได้ล้างรถแก
งวดนี้จัดให้
มีหน้าขายหน้ามีรถขายรถ
เนี่ยเจ๊โคตร
เจ็ดหกแปดศูนย์งวดนี้ ตายไปจังน้อยก่อนมันมา ลองดับเราก็สตาร์ทไปดูบัดนี้สิติดบ่ ตอนแรกนึกว่ามันพวงมาลัยมันล็อก
แต่มาเครื่องมันดับดับเก๋ๆแล้วก็ ว่า
สตาร์ทเบิ่งดูดับแล้วสตาร์ทลงไหม ไฟเลี้ยวต่อปิดไฟเดียว นั่น เป็นน้ำหยังละบัดนี้เนาะ
บ่แม่นแบต บ่แม่นเป็นแบตเครื่องต่อต่อก็ได้เปลี่ยนแบตใหม่เป็นคือกันเลย
แบตเสื่อม
โอ้ยอย่าว่าถองเขาตะเปลี่ยน
ก็แต่กับแบตเสื่อม ว่ามันจะเปลี่ยน
แบตเสื่อม
ดับอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ย
บีบไม่ต่อ
เฮ็ดดูเจ้า
โอ้ยพี่พี่ ตายโซ่สิไปฮอดบ้านสิว่า ดับคือเก่า
ห้ามดับ
ถ้าจะไปขี่อยู่ปั๊มน้ำมันก็บ่ได้ดับตัวนี้ จอดฉี่จอดเหี่ยวก็บ่ได้ตัวนี้
อ๋อเจ้าต้องเข้าปั๊มเข้าซ่อมก่อนยังวะ ไอ้คิดว่ามันเป็นน้ำแบตแท้ๆนะ เราต้องไฟนี่ร่องคือกันล่ะ ดับปึ๊บอิดอิงซิงคือกัน
ลอง
ปกติถ้าแบตบ่เสื่อมมันจะติดอยู่ ถ้าเราได้ชาร์จแบตแล้วอันนี้มันบ่ติดไง เพราะถ้าเจ้าสองขวดใส่กันเบิ่ง มันแตกแสดงว่ามีไฟมันบ่แตกแสดงว่าบ่มีไฟเลย
อืม
ลบ
จะแนวแท้เนาะ รอบสองพี่น้อง
สตาร์ทมัน
ใส่สีเด็กอะไรเห็นปะ
ว่าแล้วเนาะบวกกับบวกลบกับลบก็
พี่น้องคะสรุปบ่ได้ละค่ะลองดับแล้วก็สตาร์ทเบิ่งใหม่บ่ได้เลยค่ะบัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้เอา โอ้ย แห่งทุกข์แห่งซ้ำ คือเพิ่นว่าแล้วเนาะ บ่ได้เลยค่ะสตาร์ทบ่ได้เลยบัดนี้ก็สิได้อยู่นี่ เฮ็ดจังได เป็นน้ำแบตอีหลีบ่แบตก็คือเพิ่งเปลี่ยนมาบ่ทันได้ถึงปีอยู่พี่น้อง ตาย อืมปวดหัว